ปาด
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาป่าสนเนาะจ้ะพี่น้อง
ป่าสนจ้ะ ที่น้ำตกหน่อยๆ
จ้ะ สองดอกแรก ตาฮักอยู่ ตุมุอยู่ พอดีแกง น้อยๆ นึงเนาะ ตัดขาให้เบิ่งเลย น้อยๆ แต่บ่มีหนอนเลย รถแล่นอยู่ข้างทางจ้ะ แต่ดอกน้อยๆ จ้ะ เบิ่งมาป่านี่ ป่าสน คนเก็บหลาย ฮอยคนตัดเต็มเลยจ้ะ เบิ่ง อันนี้อีแม่เลยแต่ที่เพิ่นบ่เห็นเนาะ ดอกน้อยๆ
มันฮอยคนตัดขาออกลูกอยู่
จ้ะ ดอกนึง ดอกที่แล้วตะกี้ตัดขาให้เบิ่งเลย เพราะว่าป่านี่คนย่างหลายจ้ะ มันก็เลยบ่ค่อย คือจั่งป่าหลังบ้านเนาะ รถก็แล่นติดถนน มีแต่ดอกน้อยๆ ตะเมาะตะแมะ โอเคอยู่ แต่ว่ามีหนอน เพิ่นก็บ่เห็นทุกดอกดอก คิดว่า โอ้ย หัวขาดดอกนี่ คือนอนจังซี่ค่ะ งัดกัน พี่น้องจ้ะ โอ้ย สองดอก โอ้ย หัวขาด นี่ อันนึงข้างๆ กัน นี่ดิน เนี่ยซะ สองดอกนึง นี่แม่สิตัดขาด้วยเนาะ แบบว่าเพิ่นก็บ่เห็นทุกดอกหรอกวะ งามอยู่ อู้ ขาด ขาขาด งัดแฮงโพด โอ้ย โอเค ปิดไว้ซะ แล้วสิตัดขาเลยจ้ะ อันนี้แม่นบ่นี่ ข้างๆ บ่แน่ใจแม่นบ่ บ่แม่น โอเค ตัดขา ตัดขาให้เบิ่งเลยนะจ้ะ ป่านี่คนเก็บหลายมา คนมาประจำ มาไม่ขาดสายนะคะ ป่านี้ ขาขาดแต่ก็ได้อยู่ อันนี้หัวหลุด แต่ขานางงามจ้ะ ขาโอเคอยู่ คือเก่า แต่งัดนางออกมาแล้ว ใต้ดินเพิ่น เดี๋ยวสิไปล้างอยู่เฮือนอีก โอ้ย นี่อยู่ในดิน แต่ว่ามีหนอนเด้ อันนี้หัวมัน โอเค จ้า ดอกสองดอก นำกันสองดอกนะคะ ยังไงก็สิตัดขาได้เนาะจ้ะเนาะ ตัดสอง ตัดขาให้ดูเลย ป่านี่คิดว่ามันบ่หลายปานใด คนย่างหลาย โดนๆ จั่งพ้อ ถ้าดอกนี้ก็โอเคอยู่ งามอยู่ โอเค ไปต่อ โดนๆ จั่งพ้อจ้ะ ป่านี่คนเก็บหลาย แต่ดอกน้อยๆ บ่อวบปานใดคิดว่า แต่ว่ามีหนอนนะ โอเคอยู่ เอาแต่ดอกน้อยๆ จ้ะ ดอกพอดีคำแหม <laughs> จ้า ดอกนึง เอาแต่ดอกน้อยๆ มา ดอกที่เพิ่นบ่เห็นนะมา คิดว่านะ รถแล่นข้างทาง แต่ก็ดอกโอเคอยู่ บ่มีหอย ดอกนึงหวังว่าสิได้ โอเค ได้อยู่ ตัดขาให้เบิ่ง โอเคอยู่ ป่านี้มีแต่ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกพอดีคำ นี่กำลังมุดดินขึ้น ข้างๆ เป็นฮอยคนตัดจ้ะ เพิ่นเอาไป แล้วก็สิเอาตามหลังเพิ่นนะ ดอกว่าซุมนี้ก็แม่น แต่มันยังน้อย แต่ว่าแม่นเด้อ เห็นบ่ น่ะ น้อยๆ อยู่ ดอกนึง ที่เพิ่นบ่เห็นนะ <laughs> เก็บเอาแต่ที่เพิ่นบ่เห็น เก็บเอาแต่ที่เพิ่นบ่เห็นจ้ะ โอเคอยู่ เดี๋ยวพุ้นดอกนึงคิดว่าน่าจะใช่ นี่ สองดอกน้อยๆ เห็นแต่ปลายหมวก อันที่เพิ่นบ่เห็น ก็ได้อยู่ ค่อยๆ เก็บไป คันมีเวลาก็คือค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ อันนี้บ่ค่อยงามปานใด แต่ได้อยู่ โดนแทะไปแล้ว ดอกที่ได้ตะกี้ โอเค ดอกหนึ่ง งามอยู่ จ้ะ ดอกหนึ่ง คน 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 ป่านี่คนย่างหลาย ขี่จักรยานพร้อมจ้ะ คนมาย่างเล่นนำเนาะ มาย่างเล่นแล้วก็มาขี่จักรยานพร้อม คนเรื่อยๆ โอเค ย่างไปย่างมาได้อยู่ รถนี่ โอเคอยู่ โดนๆ ยังพ้อเทื่อหนึ่งจ้ะ อยู่นี่บ่คือจั่งหลังบ้าน แต่มันก็เงียบดี โอเค ได้อยู่ ดอกนี้อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ ตะมู ดอกตะเมาะ โดนไปพ้อดอกหนึ่ง แต่ก็โอเคดอก โอเค ดอกหนึ่ง โอเคอยู่ ดอกที่พ้อตะกี้ โอ้ย โดนแทะ แต่ว่าไม่มีหนอนนะคะ แต่ว่าโดนแค่อันเจ้าถิ่นแทะซื่อๆ สองดอก อยู่ด้วยกัน โอ้ย กล้องตั้งก็บ่อยู่จ้ะ เพราะว่ามันเป็นอันหญ้ามอด เดี๋ยวจะตัดขาให้ดูนะคะ ขาอันกล้องตั้งบ่อยากอยู่แล้ว โอเคอยู่ โอเค ไปต่อ เจอดอกหนึ่ง โอเคอยู่มั้ง คิดว่า โอเคอยู่ อ้าว บ่ต้องตัดขายากเลย ขานั่งขาด <laughs> โอเค ดอกหนึ่ง ดอกน้อยหน่อยแม่ แต่ดอกน้อยๆ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่ง ตัดขาก่อนนะคะ พี่น้อง อีแม่บอก ดินมันนิ่ม โอเค โอ๊ะ หล่น จ้า ดอกหนึ่ง ว่ามีหนอนคือกัน โอเค ดอกนี้งามอยู่ ปิดหูก่อน ขาแปรง แปรง แปรง แปรงพัด แปรงปัด โอเคอยู่ ถ้าดอกนี้กำลังโผล่ดิน งามอยู่ โอเค ขามันจะออกเหลืองๆ นะจ๊ะ แต่บ่มีหนอนเด้ แต่มันเป็นเหลืองๆ สิเล็มออก โอเค ได้อยู่ เบิ่งดอกนี้ มันก็งามอยู่แล้วจ้ะ โอ้ย ได้อยู่ เดี๋ยวตัดขาให้ดูเลย มันมีหนอนอยู่ โอ้ แต่ก็ได้อยู่ดอกจ้ะ งามอยู่ โอเค ไปต่อ สองดอกอยู่ในป่า ดอกหนึ่ง สามพุ่นนะ โอ้ย งัด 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 ดอกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่ง เอาเด้อ โอ้ นี่ดอกหนึ่งไกลๆ อันตัดขาเห็ด แต่ว่าตาลส่องหาเห็ดนำจ้ะ มือตัดขา แต่ว่าตาเบิ่งข้างๆ นำ อันดอกหนึ่งข้างๆ บน โอเค นี่เบิ่ง มันก็เห็นปลายมันก็พอ เป็นดอกหนึ่ง จะสิตัดใกล้ๆ ดอกนี่ให้เบิ่ง สองดอก โอเค จ้า ดอกนี่ มุดขี้ดินอยู่ งัดกัน เฮ้ย ขางามอยู่ เราจะตัดขาให้ดูเลย โอ้ย อันขากล้องก็เลย ขออภัยครับ กล้องมันส่าย งามเลยจ้ะ ขาวจั๊วะ กำลังสิขึ้นเห็นปะ ขวดเอาเลย ดอกนี้ก็ เอ้ย ปิดไว้ ดินมันนิ่มๆ นะ กำลังจะขึ้น เฮ้ย เห็นนี่ดอกนึง ดอกน้อยๆ ไหม ห้าดอกหนึ่ง ห้าดอกด้วยกัน เอาพุ้นเอาดอกนึงอยู่ข้างหน้า อีแม่คือย่างไกลเฮ็ดหยัง เบิ่งจ้าเบิ่ง ดอกนึง เอา ดอกนึง งุ่มอยู่นี่บัดนี้ จักดอก ห้าหกดอก แต่ดอกตะเมาะแต่แม่ ตัดขาได้จ้ะ ได้ร่วมกันเหรอ ตะมุติมิ เฮ็ดเล็บมีเฮือนต่อเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกน้อยๆ เลย เอ้ย อันนี้หัวขาดไปแล้วค่ะ บ่มีหนอนนี่ แต่ว่ามันเป็นเหลืองๆ เป็นรา ดอกกำลังพอดีจ้ะ อ่อนๆ มา โอเค นี่กดนี่แม่ก็บ่เห็นมึง วนไปวนมา โอ้ยเนาะ วนไปวนมาก็พ้ออยู่นี่คือเก่า หานั่งตัดอยู่หั่น หานั่งตัดอยู่หั่นมัน อันนี้อยู่ข้างหลัง อุ้ย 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 บ่มีหนอน ไม่มีหนอนค่ะ กำลังสิพ่นดินขึ้นไง โอเค ตาเบิ่ง พี่น้อง ดอกงามอยู่เด้ ข้างๆ กันก็แม่นอยู่ โอ้ บ่แม่น ตัดกัน จักที่ บ่มีหนอนเลย โอเค ไปทุ่งก่อน ให้ตาเบิ่ง กำลังสิขึ้น มุดดินขึ้นนะ ฟังให้นะ ตุ้มติมมิอีกแล้ว นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้พอดีคำหน่อยๆ โอ้ย กำลังสิขึ้นน้อยๆ ต้องเบิ่งดีๆ จ้ะ อาสันสิเหยียบนางหมดเลย ตัดขากัน วนเอาอยู่นี่เต็มกระตาแล้ว ไปทู่ให้นางกันจ้ะ โอเค ไปต่อ เบิ่ง ต้องเบิ่งดีๆ มันกำลังสิขึ้น เบิ่งดอกนี่งามบ่เจ้าวะ ปาดติโทติทัง พี่น้อง เบิ่ง ปาด พุ่นน่ะดอกนึง นี่ดอกนึง วนไปวนมาอยู่ที่หอดเสยเบิ่ง อันนี้ก็ นี่ขามีหนอน นี่ส่วนแทะ เบิ่งดอกนี่ พี่น้องจ้า นี่มันอะไรกันนี่ บาดพะโล ดินมันดี มันก็ได้ดอกนี้พี่น้อง ปาติโช แกงอิ่มพุ้นเด้ดอกนี่ จ้าเบิ่ง เก๋ดอกนึง โอ้ นี่จ้าดอกนึง งาม เดี๋ยวสิตัดขาให้แม่เห็น เจ้าที่ ขาโอเคอยู่ สองดอกอีกแล้ว ตัดขาทีหลังนะจ๊ะ มันก็ตายแล้วนะคะ แฝดค่ะแฝด ได้ไงตัดขาพร้อมกัน จังเห็นดอกนึง โอเค ก็จะตัดดอกนึง อันนี้ยังน้อย ตัวก็ได้ คือก็สิตัดขาให้เบิ่งนะจ๊ะ เห็นแต่ปลายหมวกดอก มีดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกหนึ่ง ปลายหมวกดอกมัน สิ โอเค หาคนตัดแต่เพิ่นบ่เอา เพิ่นได้หลายแล้วมั้ง เบิ่งทรง ซะเบิ่ง เนี่ย เพิ่งตัดไป แต่ว่าไม่เห็น อันนี้ก็งาม คือกัน แต่ดอกนี้ก็งาม ให้แม่เห็นอยู่ดอกหนึ่งพุ้นน่ะ เพิ่นก็เห็นซื่อๆ คนก็บ่เห็นทุกดอก งาม มันสิตัดขา ได้ตะกี้ ตัดขาให้เบิ่งเด้อ จวดจวด จวดจวดดีๆ จ้ะ บ่มีหนอนเนี่ย แต่ว่าหัวขาด โอ้ย หนอนไม่มีแต่หัวขาด อันนี้ โอเค โอ้ย แมงก็หลายเพราะแมง เบิ่งนี่ดอกหนึ่ง งัดเอา งัดเอา พุ้นน่ะ อยู่ข้างหน้าอีกพี่น้อง ให้คนตัดเอาเยอะ แต่เพิ่นบ่เอาดอก เบิ่ง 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 ว้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอก เบิ่งจ้า กลุ่มนี้ เฮ้ย พี่น้องกันกี่ดอกเลย พี่น้องตัดขากัน ตะมุตะมิ จากกลุ่มนี้เลยจักดอก เออ โอเค เดี๋ยวสิตัดขาเนาะจ้ะ ขาเราจ้ะ มาพ้อบัดสิเมือ ออกเมือเต็มกะต่าแล้วพี่น้องจ้า เป็นไง บ่มี ไม่มีหนอนด้วยนะคะ เต็มแล้ว ยังมีหนอนเลย โอ้ย โอ้ นี่มี อันนี้ก็มีหนอน โอเค เต็มแล้ว ของใจเนี่ยเต็มกะต่าเลยพี่น้อง ของใจ จักจี้ ดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ ข้างหน้า แม่อีกสองสามดอก โอ้ย ก็เต็มกะต่าแล้วพี่น้อง ก็สิเมือจั่งใดเบิ่ง เบิ่งได้ล่ะ ป๊าด ที่โทษที่ทาง อุ้มนี่ <laughs> เบิ่ง แม่นหมดเลยนะ เบิ่ง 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 อ้าว ให้ฟันเราย่างเร็วขนาดเลย นี่จ้ะ มันเป็นแฝดเหรอ โอ้ กล้องกะไร ขาหักแล้วพี่น้อง โอ้ย จักดอกอยู่นี่ ทับบ่นี่ ทับ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด ขออภัย กล้องค่อย จ้ะ โทรให้เรากลับมาเอาได้ไหมนะ เอาไว้ตั้งใด นี่ละอันนี้ก็ใหญ่ไป นี่อันนี้บ่เอาละ กลุ่มนี่ กัน จุ้มเลย เอา หลายแห้ง เนี่ยอันนี้ก็เก็บมันก็ไล่ขึ้นเนาะ กองไว้เดี๋ยวพี่ เพิ่นสิมาเอา เก็บกองไว้ให้เพิ่น หลายจ้ะทางในเบิ่งกำลังสิขึ้น ดอกโอโมนิมิมันแตก เอาไว้ เอาเมื่อบ่ไหวแล้ว กำลังเธอบ่โทรบอก พี่เรามาเอามั่งเท่านั้น ข้างใน โอ้ย ทุมุติมิ หลายแห้งเอามามีดกระเสียแล้วพี่น้อง มีดข่อยเสีย เสียตั้งแต่มันมีดกันเลย ไม่หลายแท้พุ่นน่ะ เต็มอยู่ เบิ่งกำลังพอดิน ดอกงามๆมึงมึงมึง โอ้ยล่ะ หลายเทค่ะ ไม่ว่าสิบ่มีแม่ที่แรกๆ เพิ่นบ่มาทางนี้คนบ่มาทางนี้นะ พี่พร <laughs> คนตัดขาเห็ด <laughs> แบกเห็ดไว้ตัดมีดเสียผมหนู
ไปหามีดได้บัดนี้
ว่าพ่อแน่ๆหนูว่า100% พอในป่าบลูเบอร์รี่
พ่อ พ่อ
บ่พ่อ
แต่แว่นเอื้อยก็ยังพอ
อ๋ออยู่ในบลูเบอร์รี่เลยสีเดียวกันเป็นมีดบ่มีดสีจังซี่เด้มันเป็นมีดเก่าๆมีดปูทวด
ไม่ต้องไปหาอะไรของโบราณปานนั้นเว้ย
โอเค เก็บนอนเก็บเอาได้บัดนี้
บ่ได้
<laughs>
เมื่อยโอ๊ยบัดแม่
เมื่อยจะนอนเก็บมันงามเลยล่ะ
ป้าติโตสูบักยางไงตัวนี้แม่ เป็นได้หน่วยหนึ่งดอกหนึ่งโอ้ย
โอ้ยงาม เอาพากันแบะ
ผุแล้วนี่
เน่า
นี่กำลังปงเห็นบ่นี่นี่
แม่นว่า
กำลังปง
หน่อยๆหนึ่งนี่หนึ่ง
เห็นบ่เออ
เห็นล่ะอุ้ยดอกใหญ่ๆเนี่ย
แม่น นี่กำลังปง
<coughs> หนูบ่ได้ใส่ถุงมือมือดำปีๆเบิ่งไปเบิ่งดอกนี่แม่นบ่
เออเห็นอยู่เห็นน่ะตัวนั้นอยู่เหงามันน่ะ
เออ มันกำลังสิแตกขึ้นมาเออแม่นอีดีมั้ง อุ้ย
ไปบ่
ขานาง
ตานางงามบ่
พุ่นน่ะ
นะตัด
นางงาม
นางงาม
<laughs> นางงาม ดอกเห็ด เอาดอกนั่นดอกนั่นดอกนั่น
ได้น้ำแน่ซื้อ
สองกล้อง ปาด
เอามาถ่ายหน้าเอ้ยนะ
วู้ที่โทษที่สั่ง
ปฏิโตใหญ่กว่านะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ตัดเลยค่ะ
รวม <laughs> บ่อยากเมื่อบ้านนะสู <laughs> อยากอยู่ป่าเห็ดเลยเด้อ แต่ว่า นี่แหละค่ะว่าความสุขของคนต่าง ประเทศต่างแดนมาอยู่บ้านอยู่เมืองเพิ่นเนาะ มีเวลาเข้าป่า
ความสุขของคนไทยในต่างแดนอ่ะจ้องจ้องจ้อง
บ่อวบบ่
ปื๊ด
ยังอวบจ้ะ แน่น อวบค่ะแน่นเด็ดเลยนี่เบิ่งแหน่
บ่มีหนอนปะ
ป้าติเตอบ่มีหนอนเลยค่ะ อวบค่ะ
ปาติโตติถังกะละมังหัว
อยู่เทิงเขาป้าติโตเบิ่งแหน่เฮาก็ทำความสะอาดมันก่อนจักหน่อย งามบ่งามบ่นะ
โอเค ใส่กระต้า
ไปใส่กระตาก่อน
ปุ้ย
ป้าเป็นบ่เนี่ย ดอกหนึงแดงทั้งอำเภอ
<laughs>